มาต่อกับ part ที่หกเอ้ย part เมื่อกี้ part ที่ห้า part ที่หกโอ้สุดแหละ เออเดี๋ยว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 ขี่ม้าใครอ๋อเจ้าขี่ม้าใคร
จะไม่รู้เหรอ
เอออ๋อเจ้าอ๋อเจ้าขี่ม้าฉัน เออนี่ม้าฉันนะอ๋อเจ้า
เดี๋ยวก็ยันตกเสียงแล้วเนี่ย
อ๋อเจ้าทำอย่างนี้ได้ยังไงอะอ๋อเจ้านี่ม้านะ อืมแต่ละคลิปนี่ สุดยอดมากนะฮะอ้าวแกหายไปหมดเลยชัดเลยใครเป็นคนปล่อย เอ่ออ๋อเจ้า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 เล่นได้แล้ว เห็นไหมเนี่ยม้าเดินพาเดินไปแล้วแหละเห็นไหมล่ะ งงไม่เดินได้ยังไง อ๋อเจ้าลองเปิดจุดสามตัวสิอ๋อเจ้ารู้ว่าเอาเอาเจ้าถึงจะรู้ว่ามันเป็นว่าเอาเจ้าอยู่ตรงไหน
ไหนว่าจุดสองตัว
ทำไมถึงมันเดินได้ ขี่ม้าอยู่แล้ว
อ้าว
มาค่ะ ไป ไปล่าท้าม้ากัน
ไหน โอ้ย
อันใด เอาออกสิออกสิ นี่อ่านม้าโอ้โหอย่าถือดาบอันนั้น
ดาบเลเซอร์
อ่ะ
เจ้าชื่อดาบอะไรเดีย
เอ่ออันนี้ดาบดาบหูแล้วกันเนี่ยที่ถืออยู่เนี่ยดาบหูแล้วกันเนี่ย
lightsaber
อะไร <laughs> มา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 เดี๋ยวเราจะเดินทางไปเที่ยวกันนะฮะ เราจะไปทางที่ตะวันตกนะคะตรงนี้นะฮะ
โอ๊ยน่าเบื่อตกน้ำเนี่ย ไม่เดินแค่ก็ต้องตกน้ำดีวะเข้าใจ
ไม่รู้ว่าเราจะเอาอานม้ามาทำไมอะอยู่นี่
เราเดินไปละ
ใช่ใช่
เราไม่เก็บเกี่ยวพวกนี้เหรอ
เดี๋ยวกลับมาค่อยเก็บ
อะไรแดงๆเนี่ยมันคืออะไร
อืมอะไร เดี๋ยวต้องเดินไปตรงนู้นเลยนะ จำทางได้นะคะตรงที่มีรังผึ้งจำ แล้วก็จะเป็นหมู่บ้านร้างนะจะมีมา
อะไรดำๆเนี่ยแกะดำ
อะไรดำ
ตัวอะไรดำๆนี่
ๆหัวหนูเหรอ
แกะดำเปล่า
น่าจะใช่ไปฟันมันทำไมอ่ะดีไม่เอาดาบเทพไปฟันมัน
ทำไมอ่ะ
น่าจะตายเลย เออ
อุ้ยดอกไม้ สวยจัง
ดอกทองเอ้ยไม่ใช่
ตบปากแต่เดี๋ยวนี้นี่คำหยาบ
โอ้ตบทีตบทีไรโดนดั้งทุกทีเลย
เขาเรียกว่าดอกทานตะวัน
ใช่ใช่ใช่ ปากปากมันเผลอนะปากไม่ได้พูดหยาบมาหลายปีแล้วนะ
ไปเอามาจากไหนคำนี้
<laughs> อืม
เอ้ย
ก็รู้อยู่แก่ใจนะว่าเปิดอะไรให้ฟังอ่ะตอนอยู่ที่โรงเรียนรู้อยู่แก่ใจนะ
อะไรล่ะ
อ่ะอ่ะ
ทำไงดีว่าตกน้ำ
<laughs> ไก่จ้าเดี๋ยวไปช่วยไก่ไก่จ้าโอ้โหเกือบตกหลุม
เดี๋ยวจะทุบเดี๋ยวทุบเดี๋ยวทุบเดี๋ยวทุบ
ทำไมล่ะ นำมาตาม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 มา follow ระวังหลุมด้วยหลุมอยู่ข้างๆเลยอ่ะ Follow me follow me ทำไหนต่อวะเออ เลี้ยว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 มา นึกก่อนทางไหนวะ นี่เรากำลังออกเดินทางไปสู่แกนไลน์กันนะฮะ
โอ้ยเวียนหัว
หุยเล่หุย เราจะไปเอาม้าให้เขานะ
ทำไมมันมีหลุมเยอะอย่างนี้
เผลอๆแม่อาจจะได้ม้าเร็วด้วยนะ นี่ไงหมู่บ้าน
ฮะ
หมู่บ้านร้างเจอแล้ว มีม้าจริงๆด้วย
ทำไมถึงมีหมู่บ้านร้าง ว้าย
อ่ะอ่ะ
เกือบตกเหว
ก็ตกได้มีน้ำ ลงไปข้างล่างเลยก็ได้นะเนี่ยเนี่ย นี่คือม้าของแม่ม้าลายดำ
อะไรฟะตกน้ำอีกแล้ว
ขึ้นสิขึ้น เอ่อทางนี้ครับ นี่นี่นี่ทางนี้
โอ้ หมู่บ้านร้างมีใหญ่แมงมุม
นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ที่คอกม้านี่อยู่นี่ นี่นี่นี่ม้าม้าของอเจ้า เข้ามานี่ม้าม้าขึ้นเลย ขึ้นเลยเนี่ยม้าโอ๊ย
ไหนวะ
นี่ม้า ม้ามองหน้าอยู่เนี่ยข้างหลัง
ไหนเนี่ย
นี่อยู่นี่
อ่า
อยู่นี่นี่ม้าอเจ้า <laughs> ตัวซ้อนกันทำไม เอาขึ้นม้าขึ้นม้า ขึ้นม้าใช่ใช่ไหมมีนี่ป่ะมีอานม้าป่ะในตัว โอเคมีปึ๊บโอเคแม่ได้ม้าแล้วยินดีด้วย
ไปทางไหนวะ
ไปกลับ ระวังม้าตกน้ำนะ
อ้าว
นี่กดกระโดดอันนี้เนี่ยกดปุ่มกระโดดมานั่นเลย
จะทำยังไงเนี่ยพามากลับบ้านเนี่ยวะ เอาดึกแล้ว นอนลงจากม้าทำไงเนี่ย
กดนี่นี่ กดสองที เออ
นอนก่อนนะลูกนะ ว้าย
นอนรอแล้วนะ ไอ้วางดีดีเออ นอนเออระวังม้าหายนะ อ่านม้าหายไปด้วยนะยากนะรู้เปล่าไปไปบุกเนเธอร์เลยนะ
เอาเฮ้ยมา
มา
ม้าไปไหนแล้ววะ ช่วยด้วย
อันไหนวู้กระโดดสูงแต่ว่าวิ่งช้า
ไหนดูจับแล้วเหรออ๋อโอเค
<laughs> ขี่อยู่เนี่ย
เออขี่มา
อ่ะเอาดิเอาขึ้นดิ
ไม่แต่กลัวตกเลยไอ้กลัวพามันตกน้ำมาดิ
มาตามมาตามมาเออเสียดายเราไม่มีม้าเราขี่หมูได้ไหม <laughs> ขี่ได้แต่ว่าถ้าหากให้ถ้าหากใส่อันมาให้หมูเนี่ยหมูมันจะไม่คืนอันมาให้อะดิ
ขี่ได้ปะล่ะ อ้าวเหรอ
ใช่
ทำไง
ขึ้นได้ไหม หาทางอื่นแล้วกัน
แล้วพามาทำไมวะทางนี้
ก็ที่จะให้ขี่ม้าหรือลูกอ่ะลงมาลงมาเดี๋ยวขี่ม้าเองก็ได้มา เออเออ ระวังม้าตายนะ
ม้าเป็นไรอ่ะเมื่อกี้
เมื่อกี้ม้ามันกระแทกไง หืม
ลงไงวะเนี่ย เอ้าเกิดอะไรขึ้น ใครอ่ะ
ซอมบี้
อ้าวทำไงอ่ะ
ตายแล้วตายแล้ว
ใคร
ซอมบี้
ริวทำเหรอ
เปล่าเมื่อกี้มันโดนความร้อนไปไหนอะ
อ๋อมันโดนความร้อน
มันโดนใช่มันโดนไฟ
อ๋อแม่ถือไฟอยู่
เปล่าเปล่ามันโดนพระอาทิตย์แผดเผา
อ่ะฟัก ไอ้แมว
จะเลี้ยงเหรอ
ไม่อะขี้เกียจ
ม้านี่ขี่ได้ป่าวะ
ไปกลับบ้านใช่ไหม
โอ้โห slow motion slow motion
เอามารักกัน มารักกันเฉย
อ่ะขี่ได้แล้วโอเคขี่ได้แล้ว
เมื่อกี้มารักกันด้วย
เปล่าเปล่าเปล่าเมื่อกี้มันขึ้นขึ้นลักไปว่าขี่ได้แล้วโอ้โหแม่
หืม
หันมาดูม้าสิ อือหือ slow มากเลย
นี่ไงไปแล้ว
ไปกลับบ้าน
กลับทางไหนวะเนี่ย
ขี่ม้าแบบ slow
โอ้
อยู่นี่ อยู่นี่หันหลัง หันหลัง ไปไหนน่ะนั่นไม่ใช่บ้านเรานะ
อ้าว ผิดทางเหรอ
หันหลังอยู่นี่ขี่ม้า slow motion แต่มันกระโดดอืมสูงมาก ม้าแม่ก็ขี่เร็วอยู่นะ เอ้ย slow motion น้ำข้างหน้าอ้อมโลก
อ้าวอะไรวะ ติดอะไรเนี่ยฮะ
แม่ต้องกระโดดกดกระโดดแบบ ใช่ กดกระโดดแล้วกดเดินอ่ะ นั่นแหละ
อ้าวใจเย็นๆลูก
ต้องอ้อมโลกโคตรช้าเลย
โอ้ยไหนเนี่ยไปทางไหนเนี่ย
เอ้ยอึ๊บโหขึ้นได้ยังไงวะเนี่ยอึ๊บ
โอ้แล้วมาแบบโอ้โห
อืม
เอ้ยเดี๋ยวลูกเดี๋ยวใจเย็นๆโอ้ยเหว
<laughs> ไม่ไหวแล้วเดินเองดีกว่า
มันเหวน่ะ บ้านใครต่อบ้านใครบ้างวะเนี่ย
ไปไปไป
หืมลงได้ไหมเนี่ย
นี่นี่นี่โฟโร่มาเฮ้อเออ เฮ้ยม้าเป็นไรหรือเปล่าม้าเออเออ ม้าอิชโอ้โหเกือบกระแทก นี่นี่นี่ตรงนี้เดินได้เปล่าไม่น่าจะได้เดี๋ยวทุบให้ เหมือนรับใช้พระราชาเลยวะ
เอ๊ะเหมือนเคยมาตรงนี้แล้วโดนซอมบี้โจมตีป่ะ
ใช่
แล้วทำไมกลับมาที่เดิมอ่ะ
ก็ต้องขึ้นมาตรงนี้ก็ตรงนี้ไม่เป็นทางเดียวที่ขึ้นได้ นี่นี่นี่เออเฮ้ยขี่ม้าเก่งอะ <laughs> เสาไปขับขี่ไหม
บ้านอยู่ไหนวะเนี่ย
นี่นี่นี่ตามมาตามมานี่นี่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังนี่ ตามมา แล้วเราต้องเดินพื้น ตกน้ำ
เอาทำไงวะ
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย ลำบากจังเลยเดี๋ยวลูกขี่ม้าแทน อ่าแล้วตกมาด้วยกัน <laughs> ดีเหลือเกินชีวิต
เฮ้ย ตายไปเนี่ย
ไม่ตายหรอก ขึ้นดีขึ้น
ขึ้นไปไหนอะ จมบ่อมเลยเนี่ย
เดี๋ยวอากาศหายใจหมด ม้าขึ้นมาม้าขึ้น อ่ะเมื่อกี้แม่ตีม้าม้าขึ้นมาเร็วม้า
ตีตอนไหนวะ
ตีม้าเมื่อกี้ขึ้นมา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  เอออย่างนั้นแหละลูก มาโฟโร่มา
เดี๋ยวขี่ไปเลยปะ
อืม
ลำบาก
มา
เดินไปเรียนธรรมดาง่ายกว่าอีก โหดูโอ้ย เดินธรรมดาก็จะเหนื่อยจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ระวังหิวข้าวนะ
จะไปทางไหนวะเนี่ย เอาอยู่ไปปักไฟให้เขาเฉย
ครับทอดไม่ได้
เหนื่อยว่ะ เกมอะไรก็ไม่รู้ปวดหลังที่ไหน อะไร โอ้ย ไหนอะบ้าน
ตามมาตามมา ม้าแม่ก็เดิน slow motion อยู่เหมือนกันนะเนี่ย
มันโดนตกที่สูงสองครั้งแล้วแหละ
เลยจะกระโดดสูงมากเลย เฮ้ยน้ำผึ้งมีเยอะมากเลย อย่าบอกนะว่าหลงทางกันทั้งคู่
อ้าว
โอเคเกาะนี้ชัดเลย
หลงเหรอ
ไป แม่เปล่า รู้แล้วบ้านอยู่ไหน โปโรมา หรือแม่จะแม่ขี่ม้าแล้วกันสงสารเห็นแม่หิวข้าว
ไม่เอาเว้ย
ทำไมอะ
เดินยากตัวอะไรอะเมื่อกี้แกะ ใช่ไหม
ขี่ม้าไหม
ไม่เอาขี้เกียจ
ทำไมอ่ะตามมา
เดินยากขี่ม้า
คลิป part ที่หกก็จะสั้นๆกันหน่อยนะฮะ
ดี
เพราะต่อจาก part ที่ห้านั่นเองนะฮะ
ดีจ้ะ เพราะว่าเหนื่อยมากตอนนี้คือเจ็บคอ
อ้าวม้าตรงนี้ก็มีนี่หว่า
อ้าวแล้วพาไปไหนอะ
มันปาไปไกลลิบเลย
ตกม้าตกท่าไปหมดเลย ไหนม้าตรงนี้ก็มี อ้าวแล้วคนไปไหนแล้วล่ะ อ้าวหลง เอาไก่
ทำไม
ทำไมเราอยู่ที่นี่
อ่ะอ้าวม้าขึ้นเรือสวยแล้วม้า โอเค กึ๊บอืม
ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
ทำไมมันมีแต่ ทำไมมีแต่หมูไก่แกะเต็มไปหมด
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
เห็นและเห็นเห็นภูเขาเดี๋ยวว่ายน้ำข้ามไปก็ได้
อันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวบ้านเราอยู่ทางทางทางซ้ายนะ
เราเห็นภูเขาแล้วเราไปทางภูเขาแล้ว ใช่ไหม
อ่าฮะ
หลงปะเนี่ย
เอาจริงๆแม่ไปผิดทางนะมันมันมันคนละภูเขาอะ
อ้าว
ไปไหนของเขาวะนะ
เหรอ
ใช่มันมันคนละภูเขามันต้องมีเห็ดนะ
อ้าว วาร์ปมาอีกแล้ว
นี่นี่เห็ดเห็ดอยู่นี่เห็ด
เอาภูเขานั้นโอเค
ใช่ ขอไปอาบน้ำชุ่มฉ่ำแป๊บหนึ่งนะ
เอาแล้วม้าไปไหนแล้ว
ม้าเข้าไปในคอกแล้ว อาบน้ำชุ่มฉ่ำไม่ต้องตามมาก็ได้นะว่ายน้ำไม่เป็นเหรอได้ข่าว บอกไม่ต้องตามมาซอมบี้เด็กมาเลย
อืม
ซอมบี้โอ้ย
เอาละ
โอ้โหเขาเดินดีมาก
บ้านอยู่นู่นไง
พี่จอบ ทุกคนอาจจะสงสัยนะว่า part ที่สี่เนี่ย จู่ๆก็ไปอยู่ตรงนั้นได้ไงทั้งทั้งที่เอ่อเขาเรียกว่านะ บ้านอยู่ไกลพอดีว่าทุกคนเห็นพิกัดตอนนั้นไหมพิกัดพิกัดหกพันกว่าๆนะพิกัดบ้านเราอยู่สองพันนั่นเองนะสองพันหกหกนั่นเองนะเอ้ยสองร้อยหกหกนะ อันนั้นพิกัดหกหกร้อยไงไม่ใช่หกพันเจนพูดเล่น ทำอะไร ทำอะไร
ขี่ม้าเข้าบ้าน
ได้ข่าวว่าอ่านมาอยู่กับลูกอาจจะจะเก็บไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะเก็บไหม เนี่ยตรงนี้สีแดงๆจะเก็บไหม
ลงจากม้าทำไงนะลืม
อ่ะแม่แม่ไม่ได้ขี่ม้านี่
เอาเลย
แม่ <laughs> เริ่มเมาแล้วนะ เริ่มเมาแล้วนะ ได้ข่าวว่าตอนแรกลูกเป็นคนขี่นะ
จะขี่ม้า เมื่อกี้มีม้าตัวนึงอ่ะ
มันต้องมีอานม้า อานม้าอยู่กับลูก
เข้าบ้านดีกว่าเหนื่อยเจ็บคอ
ว้าย
ตกใจหมดเอ้า
เอาเข้าเร็วเข้า เข้าสิ
อะไรไอ้แมวพวกนี้เดินนั่งหน้าสลอนเนี่ย
อะไรเหรอ
เอามาจากไหนเยอะแยะหมด
อ๋อพอดีว่ามันแต่งงานกันนะ
เอาเลยแล้วมีลูก
ใช่ ใช่
เหนื่อยจังวะ เอานอนแล้วเหรอ
ไม่ใกล้เตียง ยังไม่ใกล้เตียง
หยุดคลิปก่อน
อ้าว อะทำไม
เหนื่อย
ได้ได้ได้